ในยุคสมัยราชวงศ์เว่ยเหนือ มีชนเผ่าโรหลานบุกลุกชายแดนทำให้สนามรบต้องกลับมานองเลือดอีกครั้ง แต่ศึกครั้งนี้ยากเกินจะต้านทาน และพวกเขาต้องการวีรบุรุษที่แท้จริง ที่ฮับภาพยนตร์ภูมิใจเสนอ จอมทัพหญิงมู่หลาน ให้เสียงสปอยโดยเชียร์พล เริ่มกันที่พ่อแม่ของมู่หลาน พวกท่านมาหาแม่หมอเพื่อดูคำทำนายของลูกสาวเรื่องคู่ครอง แต่แม่หมอบอกว่าตอนนี้นางยังไม่มีคู่ครอง มันยังไม่ถึงเวลา แต่นางจะมีเคราะห์กรรมใหญ่ ท่านทั้งสองไม่ต้องเป็นห่วง รอให้สุริยันจันทราปรากฏในเวลาเดียวกัน ท้องฟ้าสว่างไสวด้วยเลือดสีแดง พอถึงเวลานั้นจะมีทหารเทพมาช่วยนางให้พ้นเคราะห์กรรม ตัดมาที่มู่หลาน หญิงสาวที่เป็นที่รักของคนในหมู่บ้าน และคนที่อันตรายที่สุดในเวลาเดียวกัน เธอมีความสามารถรอบด้าน มีน้องชายหนึ่งคนชื่อว่ามูตี้ และมูตี้ดันทำชิ้นเนื้อของสองพี่น้องหก ซึ่งมันเป็นชิ้นเนื้อที่พวกเขาเพิ่งขโมยมา น้องเล็กโกรธมากจึงบิดหูมูตี้ พี่ใหญ่จึงรีบห้าม เพราะว่ามูตี้เป็นน้องชายของมู่หลาน น้องเล็กก็บอกว่าจะไปกลัวอะไรก็แค่มู่หลาน สักพัก หลับแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ทางด้านพ่อแม่ยังกังวลเรื่องของลูกสาวไม่หาย พอกลับมาชาวบ้านก็บอกว่ามู่หลานต่อยคนให้รีบเข้าไปห้าม ในระหว่างที่พ่อกำลังจะห้ามลูก ทหารของราชวงศ์เว่ยเหนือมาถึงซะก่อน พวกเขามาที่นี่เพื่อเกณฑ์กำลังพลสำรองไปร่วมรบเพื่อบ้านเมือง พอชนเผ่าโรหลานได้บุกรุกเข้ามาใกล้ทุกที แน่นอนว่าพ่อของมู่หลานต้องเข้าร่วมกองทัพภรรยาก็เป็นห่วงเพราะร่างกายของสามีอ่อนแอมาก สามีคิดว่าศึกนี้คงไม่ได้กลับมา จึงบอกให้ภรรยาดูแลลูกๆให้ดี หาคู่ครองดีๆให้มู่หลาน อย่าให้ลูกลำดาบถือกระบองอีก ทางฝั่งมู่หลานที่ได้ยินแบบนั้น เธออดเป็นห่วงพ่อไม่ได้จริงๆ จะให้พ่อออกรบในสภาพแบบนี้คงไม่ดีแน่ มู่หลานจึงเอาใบสั่งทหารไปรายงานเข้าร่วมกองทัพแทนพ่อ ถึงแม้จะทำให้พ่อแม่ไม่สบายใจก็ตาม แต่แบบนี้ดีที่สุด ในช่วงที่มารายงานตัว ไม่มีใครรู้เลยว่ามู่หลานเป็นผู้หญิง นอกจากสองพี่น้องที่มาจากหมู่บ้านเดียวกัน และพวกเขาตกใจมากที่มู่หลานมาที่นี่ อุตส่าห์หนีมาก็ยังตามมาอีก ตัดมาที่กองทัพโหลหราน ผมขอเรียกว่ากองทัพดำนะครับ หลังจากศึกที่ผ่านมา แม่ทัพดำได้จับตัวองค์ชายซั่วแห่งราชวงศ์เว่ยเหนือมาได้ เขาอยากให้องค์ชายไปบอกพ่อตัวเองถอยทัพ และยกเมืองลี่ซุยให้กับเขา ทุกคนถึงจะรอดแต่องค์ชายไม่ยอม แม่ทัพดำจึงสั่งประหารคนขององค์ชาย และลากองค์ชายเข้าไปดูแผนการที่เขาจะบุกถล่มเมืองลี่ซุย และมันเป็นเมืองที่มู่หลานอยู่ที่นั่น เป็นด่านแรกที่กองทัพดำต้องผ่านไปให้ได้ทางฝั่งมู่หลานที่ได้เข้าร่วมกองทัพ แน่นอนว่ากฎของกองทัพมีมากมาย ที่สำคัญเขาห้ามผู้หญิงเข้าร่วมกองทัพ ถ้าฝ่าฝืนจะโดนประหารชีวิต และในกลุ่มของมู่หลานมีชายคนหนึ่งที่มักใหญ่ไฟสูง เขายอมทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองได้เลื่อนขั้น เขามีชื่อว่าเซียวชิงฉวน จากนั้นพี่ใหญ่ได้คุยกับมู่หลานเขาถามเธอว่ามาที่นี่ทำไมไม่กลัวคนอื่นจับได้เหรอว่าเป็นผู้หญิงแต่มู่หลานก็บอกว่าไม่มีใครรู้นี่ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆเพื่อนๆในกลุ่มไม่มีใครรู้เลยว่ามู่หลานเป็นผู้หญิงตอนนี้ได้เวลาฉิงฉวนต้องเอาหน้าทหารบอกให้กลุ่มมู่หลานตามมาฉิงฉวนจึงเข้าไปสั่งเพื่อนด้วยท่าทางประมาณว่าข้าใหญ่สุดที่นี่และสถานที่ที่ทหารพามาก็คือศึกเลือดสาดที่ผ่านมาพวกเขาต้องนำร่างทหารฝั่งตัวเองกลับไปทหารทุกคนจะมีป้ายชื่อและป้ายชื่อจะถูกส่งกลับไปยังครอบครัวของพวกเขาถือได้ว่าเป็นคำตอบของผู้ที่ล่วงลับไปจากนั้นไม่นานหูลู่ก็โดนยิงมีทหารกองทัพดำมาที่นี่คนเอาหน้าก็วิ่งหนีก่อนเพื่อนทหารที่มาเป็นทหารส่งสารพวกมันบอกให้แม่ทัพขาวถอนกำลังออกไปไม่งั้นองค์ชายตายแน่ทางด้านโจฉีเห็นเพื่อนโดนทำร้ายเขายอมไม่ได้จึงท้าประลองกับทหารดำแต่ทักษะการต่อสู้ของเขายังอ่อนมากโดนเล่นงานอยู่ฝ่ายเดียวคุณลุงจึงเข้ามาช่วยมู่หลานจึงเข้ามารับไม้ต่อเพื่อนๆก็เป็นห่วงพี่ใหญ่ก็บอกว่าไม่ต้องห่วงคนที่น่าเป็นห่วงคือพวกนั้นต่างหากมู่หลานจึงหักปลายหอกทิ้งและต่อสู้ด้วยไม้แทนไม่รู้ว่าไปร่ำเรียนวิชามาจากไหนบอกได้คำเดียวว่าเก่งจัดๆจะมากี่คนก็ไม่กลัวเพราะพลังถีบของเธอแรงมากและทหารฝั่งนั้นก็ถูกจับตัว ตัดมาที่แม่ทัพขาวเขาชื่นชมกลุ่มมู่หลานที่กล้าหาญต่อกรกับทหารดำพี่ช่วยจึงใช้โอกาสนั้นพูดเอาดีใส่ตัวทำให้เพื่อนๆไม่พอใจแต่ก็ช่างมันแถมเขายังแอบฟังแม่ทัพกับมือขวาคุยกันตอนนี้แม่ทัพกุ้มใจว่าจะช่วยองค์ชายออกมาได้ยังไงจะยกพลไปก็เสี่ยงเกินถ้าช่วยไม่ได้ก็โดนฮ่องเต้ว่าพี่ช่วยจึงเสนอหน้าเข้าไปเขาบอกว่ามีแผนดีๆที่จะช่วยองค์ชายออกมาได้ ทางด้านมู่หลานรีบมาดูอาการของเพื่อนซึ่งเขาไม่ได้เป็นอะไรมากโชคดีที่บาดแผลไม่ลึกคุณลุงจึงถามมู่หลานว่าทำไมตอนที่ต่อสู้ต้องหักปลายหอกทิ้งมู่หลานจึงตอบว่าข้ามาที่นี่แทนพ่อไม่ได้มาเอาชีวิตใครคุณลุงจึงพูดประมาณว่าในศึกสงครามหากโอบอ้อมอารีเกรงว่าจะทำให้สูญเสียชีวิตจากนั้นพี่เฉยเดินเข้ามาทำไม้เข้มเหมือนเดิมเขาบอกว่าได้รับคำสั่งจากแม่ทัพให้กลุ่มมู่หลานและทหารอีกสิบกว่านายไปช่วยองค์ชายในยามวิกาลโดยแบ่งออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มมู่หลานบุกโจมตีด้านซ้ายของค่ายทหารพูดง่ายๆเป็นล่อเป้าส่วนตัวเองกับคนที่เหลือจะไปช่วยองค์ชายออกมางานนี้สายสเตลง่ายจัดๆแถมไม่โดนตีนทั้งหมดนี้คือแผนของเขา พอถึงค่ายกองทัพดำกลุ่มมู่หลานเปิดฉากโจมตีทันทีฝั่งพี่ช่วยแอบมาช่วยองค์ชายได้สำเร็จซึ่งตอนนี้มู่หลานกับเพื่อนกำลังต่อสู้อยู่มู่หลานยังยึดมั่นคำเดิมโดยใช้ไม้พลองโจมตีศัตรูแต่ทว่าเมื่อเธอได้เห็นเลือดของเพื่อนร่วมทีมมันทำให้เธอสตันพี่ใหญ่จึงเข้ามาช่วยแต่ก็โดนฟันจนหน้ากากแตกทางด้านพี่ช่วยออกมาแล้วบอกให้ถอนทัพพี่ใหญ่จึงพามู่หลานรีบขึ้นม้าหนีแต่น้องเล็กของเขาหนีไม่ทันจึงโดนจับกุมตัว ต่อมาได้ประกาศเชิดชูเหล่าทหารผู้กล้าองค์ชายเห็นว่ามู่หลานตัวเล็กแต่กล้าหาญจึงมอบดาบให้แต่มู่หลานขอร้องให้องค์ชายส่งคนไปช่วยน้องเล็กเพื่อนๆคนอื่นก็ขอร้องเหมือนกันมีนานกองทัพดำได้ยกพลมาจำนวนหนึ่งพวกมันพาน้องเล็กมาที่นี่พี่ใหญ่เห็นน้องเล็กกำลังแย่จึงคิดจะไปช่วยมือขวาจึงสั่งให้จับตัวเอาไว้ทางด้านกองทัพดำพาน้องเล็กมาที่นี่เพราะว่าใจดีพวกเขานำน้องเล็กมาส่งคืนแต่ไม่ได้เอามาคืนแบบเป็นๆเพราะว่าพวกมันสังหารน้องเล็กต่อหน้าทุกคนแล้วเดินจากไป การสูญเสียน้องเล็กมันทำให้พี่ใหญ่ทำใจลำบากเพื่อนๆคนอื่นไม่ต่างกันนั่นเป็นเพราะพวกเขาอ่อนแอเกินไปถ้าอ่อนแอจะไม่สามารถปกป้องคนที่รักได้พวกเขาต้องฝึกให้แข็งแกร่งมากกว่าเดิม หนึ่งปีต่อมา กลุ่มของมู่หลานยังฝึกซ้อมอย่างหนักและฝีมือของพี่ใหญ่เก่งขึ้นเยอะมากแต่ก็ยังสู้มู่หลานไม่ได้อยู่ดีองค์ชายเห็นว่ามู่หลานสู้เก่งจึงท้าประลองมู่หลานจึงถีบยอดหลังเข้าไปหนึ่งทีเสียฟอร์มองค์ชายหมด ถึงตอนนี้ยังไม่มีใครรู้เลยว่ามู่หลานเป็นผู้หญิงแถมยังมีสาวในเมืองแอบชอบมู่หลานอีกซะด้วย ต่อมาได้เวลาศึกปฐมบททั้งสองฝั่งลั่นกองข่มขวัญกองทัพดำวิ่งเข้ามาเจอยิงธนูสวนจากนั้นพวกเขาส่งทัพหน้าเข้าปะทะไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่ามู่หลานเก่งจัดๆถึงกับเตะปากม้าจนสลบทางด้านพี่ใหญ่จัดการศัตรูไปหลายคนพอเขาเห็นคนที่ฆ่าน้องตัวเองมันทำให้เขาโกรธมากจึงบอกให้ทหารขัดขาม้าเขาจึงใช้หอกแทงคนนั้นตกลงมาแต่พี่ใหญ่ดันพลาดท่าและจะโดนสับมู่หลานจึงวิ่งมาช่วยกระโดดถีบหัวเข้าไปหนึ่งทีหมุนย้อนศรแบบนี้นี่มันทฤษฎีอะไรกันเนี่ยพี่ใหญ่จึงหยิบขวานขึ้นมาแล้วสังหารผู้ชายคนนั้นในศึกครั้งนี้กองทัพขาวเป็นฝ่ายชนะ เวลาผ่านไปทุกครั้งที่มู่หลานนำทัพออกรบพวกเขาจะเก็บชัยชนะกลับมาทุกทีจนมู่หลานถูกแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าทัพทหารทั้งหมดและเธอถูกยกย่องให้เป็นวีรบุรุษร่วมกับเพื่อนๆในกลุ่มส่วนคนเอาแต่หน้าไม่มีผลงานกลับกลายเป็นคนดูแลม้าซะงั้น ต่อมาได้เวลาดื่มฉลองถึงแม้มู่หลานจะสู้เก่งแค่ไหนก็ตามแต่เรื่องดื่มเหล้าต้องขอยอมแพ้องค์ชายจึงดูถูกว่าในวงเหล้าเจ้าอ่อนแอยิ่งนักมู่หลานไม่ยอมให้ดูถูกจึงกระดกเอากระดกเอาเมาโคตรง่ายแถมบอกผู้หญิงที่เต้นอยู่ว่าเต้นสู้ข้าก็ไม่ได้องค์ชายจึงท้าให้เธอเต้นอย่างน้อยพวกนางก็เป็นผู้หญิงมู่หลานที่เมาจึงรับคำท้าด้วยการเต้นลำโชว์ทำให้คนที่ดูอึ้งกันเป็นแถบๆเพื่อนๆก็คิดว่าเธอเลียนแบบได้เหมือนผู้หญิงมากมู่หลานจึงหลุดปากบอกว่าตัวเองคือผู้หญิงพี่ใหญ่เห็นท่าไม่ดีจึงลากเธอออกจากวงเหล้ามาถ้าคนอื่นรู้เรื่องว่าเธอเป็นผู้หญิงต้องกลายเป็นเรื่องใหญ่แน่และพี่ช่วยดันอยู่ตรงนั้นพอดีเขาได้ยินทุกอย่าง ตัดมาที่กองทัพดำนายใหญ่ส่งลูกน้องกับหมอผีมาที่นี่ลูกน้องคนใหม่บอกว่าจะมารับช่วงแทนแม่ทัพดำเพราะหนึ่งปีที่ผ่านมาเขาบุกโจมตีกองทัพขาวไม่ได้เลยแต่แม่ทัพดำไม่สนใจเขาจึงสังหารลูกน้องที่นายใหญ่ส่งมาส่วนหมอผีบอกว่ามีวิธีกำจัดกองทัพขาวเขาจึงลงมือทำพิธีโดยส่งกองทัพหนูปีศาจบุกไปถล่มที่นั่น ทางด้านพี่ฉวยเขากำลังจะบอกเรื่องของมู่หลานแต่ทหารหน้าประตูดันมาซะก่อนเขาบอกว่ามีหนูจำนวนมากกำลังบุกมาที่นี่แม่ทัพขาวก็บอกว่าแค่หนูจะไปกลัวอะไรแต่มันมีเป็นล้านตัวเลยนะขอรับคนสู้ไม่ได้จึงส่งหนูมาแทนแถมหนูก็โหดมากกัดกินทั้งคนและอาหารแต่มู่หลานที่เมาจนหลับดันไม่เป็นอะไรเธอถามเพื่อนว่าเกิดอะไรขึ้นเพื่อนก็บอกว่าเกิดหนูระบาดขึ้นมามันทำให้แม่ทัพและองค์ชายกลุ้มใจเพราะว่าทหารบาดเจ็บจำนวนมากและอาหารเสียหายมากกว่าครึ่งแม่ทัพขาวก็ดันคิดว่าเกิดหนูระบาดจริงๆไม่คิดว่าเป็นมนต์ดำแต่อย่างใดเขาคิดว่าฝั่งตัวเองเสียหายขนาดนี้ฝั่งกองทัพดำต้องเสียหายมากกว่าแน่จึงสั่งให้มู่หลานไปสำรวจว่ากองทัพดำบาดเจ็บไปกี่คนถ้าบาดเจ็บเยอะพวกเขาจะยกพลบุกทันทีแต่องค์ชายดันห้ามซะก่อนเพราะเขามีเรื่องจะคุยกับเธอแม่ทัพสังเกตเห็นคนอยากได้หน้าแอบฟังอยู่พอดีจึงบอกให้พี่ช่วยไปสอดแนมแทน ในระหว่างที่พวกเขาสอดแนมพวกเขารู้แล้วว่ากองทัพดำไม่เป็นอะไรเลยเพื่อนอีกสองคนจึงบอกให้รีบกลับแต่พี่ช่วยยังว่ารูปที่ตั้งของฐานอยู่เขาจะวางแผนบุกโจมตีเพราะเขาอยากเลื่อนขั้นได้ตำแหน่งมากนั่นคือเหตุผลที่เขาเป็นทหารเพื่อนอีกคนจึงขอตัวกลับแต่ทว่า พวกเขาโดนจับได้ซะงั้นแม่ทัพดำจึงถามว่าทหารพวกเจ้าบาดเจ็บไปกี่คนทหารอีกคนก็ไม่ยอมบอกจึงโดนสังหารเหลือพี่ช่วยอยู่คนเดียวเขากลัวตายมากจึงบอกว่ายอมทำทุกอย่างและมันเข้าทางหมอผีพอดีหมอผีให้หน่วยกล้าตายดื่มน้ำพลังช้างแล้วส่งมากองทัพขาวพร้อมกับพี่ช่วยพี่ช่วยก็บอกแม่ทัพว่าคนพวกนี้ยอมจำนนแม่ทัพจึงอนุญาตให้เปิดประตูเข้ามาถึงแม้องค์ชายพยายามห้ามแต่แม่ทัพคิดว่าคนแค่หยิบมือจะไปทำอะไรได้ถ้าพวกนั้นโกหกก็ฆ่าทิ้งซะพวกเขาจึงเปิดประตูให้เข้ามาพี่ช่วยจึงใช้โอกาสนั้นสร้างความวุ่นวายและหลบหนีไปฝั่งหน่วยกล้าตายที่ดื่มน้ำพลังช้างมาพวกมันจัดการทหารไปจำนวนมากถึงป่านนี้องค์ชายกับแม่ทัพก็ยังไม่ลงมาลงมาอีกทีก็ค่ำซะแล้วมู่หลานกับทีมจึงรีบมาช่วยหน่วยกล้าตายจึงใช้ทีเด็ดตีเหล็กร้อนๆใส่ทหารแค่ยืนตีเหล็กก็ไม่อาจทำอะไรพวกเขาได้จนบ้านเมืองพังย่อยยับสูญเสียประชากรไปจำนวนมากแม้แต่แม่ทัพขาวก็ยังเสียชีวิตองค์ชายจึงบอกให้ละทิ้งเมืองราษฎรจะได้ปลอดภัยมู่หลานก็บอกว่าถ้าเราทิ้งเมืองนี้กองทัพดำจะได้เปรียบผู้คนจะตายเพิ่มมากขึ้นเธอและเพื่อนจึงอาสาปักหลักอยู่ที่นี่ต่อ จากนั้นองค์ชายกับมู่หลานได้คุยกันเขาถามเธอว่าเป็นผู้หญิงจริงหรือไม่มู่หลานก็ยอมรับว่าจริงองค์ชายก็ไม่ว่าอะไรเขายอมรับในตัวเธอเยี่ยงวีรบุรุษแต่จะอยู่ที่นี่ได้กี่วันโดยไม่มีเสบียงมู่หลานจึงบอกว่าสามวันองค์ชายจึงบอกให้เธอรอถ้าเขาไปถึงเมืองใหญ่เขาจะรีบพาคนกลับมาช่วย ในช่วงกลางดึกกองทัพดำส่งคนบุกมาที่นี่มู่หลานจึงใช้ทีเด็ดปาสะเก็ดผู้ไฟใส่พวกนั้นบอกได้คำเดียวว่าตายเรียบทหารที่ส่งมาสองร้อยกว่าคนไม่มีใครรอดชีวิตมันทำให้แม่ทัพดำโกรธจัดเขาจึงสั่งให้ทหารบุกไปถล่มอีกครั้งไม่ว่ากองทัพดำจะส่งมากี่คนพวกเขาก็ไม่สามารถข้ามกำแพงมาได้ ตอนนี้ผ่านมาแล้วสิบห้าวันอาหารและน้ำไม่มีเหลือกลุ่มของมู่หลานเริ่มอ่อนแรงมือขวาและทหารอีกสองคนบอกว่าจะถอนตัวพวกเขาไม่อยากอดตายที่นี่มู่หลานจึงห้ามเอาไว้ถ้าทหารกลัวตายบ้านเมืองจะเป็นยังไงเธอจึงยอมเปิดเผยตัวตนว่าเป็นผู้หญิงถึงแม้ว่าเธอจะเป็นผู้หญิงเธอก็พร้อมที่จะสู้เพื่อความสงบสุขของบ้านเมืองและราษฎรแต่ทว่ากองทัพดำไม่ยอมลดละพวกเขาโจมตีอย่างต่อเนื่องทำให้มู่หลานต้องเสียเพื่อนดีๆไปอีกคน ทางด้านพ่อเป็นห่วงลูกสุดหัวใจกังวลว่าลูกจะอยู่ยังไงในสภาพที่อากาศหนาวแบบนี้ ตอนนี้มู่หลานเสียเพื่อนไปทีละคนพวกเขาเหลือกันแค่สามคนเท่านั้น ทางด้านแม่ทัพดำได้บุกมาในศึกครั้งสุดท้ายมู่หลานจึงบอกให้คุณลุงลั่นกองให้กับเธอเธอกับพี่ใหญ่จึงลงมาประจันหน้ากับศัตรูถึงแม้พวกเขาไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแต่แรงถีบยังหนักเหมือนเดิมทหารวิ่งเข้ามาให้ฆ่าทีละคนนอกนั้นยืนดูแม่ทัพดำจึงใช้ขวานฟาดหัวมู่หลานพี่ใหญ่จึงรีบเข้ามาช่วยตามด้วยถีบจนกระเด็นแต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาเริ่มหมดแรงและสู้ไม่ไหวโชคดีที่องค์ชายพากองทัพมาถึงพอดีจึงทำให้มู่หลานหลุดพ้นจากเคราะห์กรรมอย่างที่ทำนายเอาไว้และพวกเขาก็ชนะในศึกสุดท้ายนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ แล้วเจอกัน